ราณ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย ปูหลนกับข้าวค่ะ คนโบราณ ก็ต้องกินของโบราณ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย ปูหลนกับข้าวมาทอด กินกับปูหลนค่ะ นี่คือ เห็นไหมคะ ปูหลนข้นๆ น่ากินเลยค่ะเรากินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่กินกับข้าวตังเป็นอย่างนี้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ก็มีผักเครื่องเคียง ก็เป็นขมิ้นขาว อันนี้เขาเรียกข้าวตังค่ะ คือข้าวที่อ่าข้าวสวยที่ปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วบี้เป็นแผ่นๆ แล้วไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อยเยอะหาคนทำเป็นยากแล้วเดี๋ยวนี้ หาอร่อยอร่อยกินยาก ก็ของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อยค่ะ คนโบราณ ก็ต้องกินของโบราณ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย ปูหลนกับข้าวกินต้องเอาเอ่อปูหลนใส่ลงไปในข้าวตังค่ะ ของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อยของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อย พวกแตงกวา ถั่วฝักยาว ผักสดค่ะจะเข้ากัน อร่อยค่ะ เป็นน้ำพริกโบราณที่ค่ะ คนโบราณ ก็ต้องกินของโบราณ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย ปูหลนกับข้าวนี่เขาเรียกข้าวตังค่ะ คือข้าวที่อ่าข้าวสวยที่ปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วบี้เป็นแผ่นๆ แล้วไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นี่ค่ะ อร่อยวางไม่ลงค่ะอืมอร่อยมากๆ มันเข้ากันมากๆกับข้าวทอด อันนี้เขาเรียกข้าวตังค่ะ คือข้าวที่อ่าข้าวสวยที่ปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วบี้เป็นแผ่นๆ แล้วไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นะคะ คนโบราณ ก็ต้องกินของโบราณ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย ปูหลนกับข้าวนี่ค่ะ ข้าวตังทอดข้าว สวย นำไปตากแห้ง แล้วก็นำเนี่ย หาคนทำเป็นยากแล้วเดี๋ยวนี้ หาอร่อยอร่อยกินยาก ก็ ของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อย พวกแตงกวาถั่วฝักยาว ผักสดค่ะจะเข้ากัน อร่อยค่ะ เป็นน้ำพริกโบราณที่ นี่ค่ะ ของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อย มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชิม ข้าวตังปูหลน ปูหลนนี่จะกินกับ ก็สวยก็อร่อยกินกับข้าวตังแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ก็ อร่อยมากๆเลย ครับมื้อนี้เจริญอาหารจ้ะ ได้กิน เอามาทอด อร่อยมากค่ะ มันจะกรอบๆ มันจะเข้ากันดีกับพวกหลนทั้งหลาย พวกแตงกวาถั่วฝักยาว ผักสดค่ะจะเข้ากัน อร่อยค่ะ เป็นน้ำพริกโบราณที่ ค่ะ คนโบราณ ก็ต้อง กินของโบราณ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย ปูหลนกับข้าว เรากินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่กินกับข้าวตังเป็น มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชิม ข้าวตังของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อยมาทอด กินกับปูหลนค่ะ นี่คือ เห็นไหมคะ ปูหลนข้นๆ น่ากินเลยค่ะ ค่ะต้องไปสั่งเขาทำให้ ผักนี่ค่ะ ผักเป็นผักสด มันจะเข้ากันกับผักสด ของชอบของโปรด เมนูนี้ไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ข้าวตังกรอบๆบอกเลยว่า อร่อยนี่ค่ะ ข้าวตังทอดข้าว สวย นำไปตากแห้ง แล้วก็ นำนี่ค่ะ ข้าวตังทอดข้าว สวย นำไปตากแห้ง แล้วก็ นำค่ะ อร่อยบางไม่ลงค่ะ อืม อร่อยมากๆ มันเข้ากันมากๆกับ ข้าวทอด อย่างนี้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ก็มีผักเครื่องเคียง ก็เป็นขมิ้นขาวแบบหยุดไม่อยู่ มันเข้ากันมากเลยค่ะ ราด ปูหลนลงไป กิน อืม นี่เรากินต้องเอาเอ่อ ปูหลนใส่ลงไปในข้าวตังค่ะ เป็นเมนูที่ เอ่อ เมนูโบราณค่ะ หากินยากเหมือนกันค่ะ นะคะวิธีการ นี่ค่ะ ค่ะต้องไปสั่งเขาทำให้ ผักนี่ค่ะ ผักเป็นผักสด มันจะเข้ากันกับผักสด เนี่ย หาคนทำเป็นยากแล้วเดี๋ยวนี้ หาอร่อยอร่อยกินยาก ก็ เป็นเมนูที่ เอ่อ เมนูโบราณค่ะ หากินยากเหมือนกันค่ะ นะคะวิธีการเนี่ย หาคนทำเป็นยากแล้วเดี๋ยวนี้ หาอร่อยอร่อยกินยาก ก็ เรากินกับข้าวสวย ก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่กินกับข้าวตังเป็นนี่ค่ะข้าวตังทอดข้าว สวย นำไปตากแห้ง แล้วก็ นำพวกแตงกวาถั่วฝักยาว ผักสดนะคะจะเข้ากัน อร่อยค่ะ เป็นน้ำพริกโบราณที่ นี่ค่ะ มาทอด กินกับปูหลนค่ะ นี่คือ เห็นไหมคะ ปูหลนข้นๆ น่ากินเลยค่ะ แบบหยุดไม่อยู่ มันเข้ากันมากเลยค่ะ ราด ปูหลนลงไป กิน อืม นี่แหละนี่เขาเรียกข้าวตังค่ะ คือข้าวที่อ่า ข้าวสวยที่ปั้นเป็นก้อนแล้วบี้เป็นแผ่นๆ แล้วไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ปูหลน ปูหลนนี่จะกินกับ ก็สวย ก็อร่อย กินกับข้าวตังแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ก็ อร่อยมากๆเลย มื้อนี้เจริญอาหารจ้ะ ได้กินเอ่อ เนี่ย หาคนทำเป็นยากแล้วเดี๋ยวนี้ หาอร่อยอร่อยกินยาก ก็ ค่ะ อร่อยบางไม่ลงค่ะอืม อร่อยมากๆ มันเข้ากันมากๆกับข้าวทอด นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาทอด อร่อยมากค่ะ มันจะกรอบๆ มันจะเข้ากันดีกับเอ่อพวกหลนทั้งหลาย ปูหลน ปูหลนนี่จะกินกับ ก็สวย ก็อร่อย กินกับข้าวตังแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ก็ มาทอด กินกับปูหลนค่ะ นี่คือ เห็นไหมคะ ปูหลนข้นๆ น่ากินเลยค่ะ ค่ะ ต้องไปสั่งเขาทำให้ ผักนี่ค่ะ ผักเป็นผักสด มันจะเข้ากันกับผักสด ปูหลน ปูหลนนี่จะกินกับ ก็สวย ก็อร่อย กินกับข้าวตังแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ก็ ปูหลน ปูหลนนี่จะกินกับ ก็สวย ก็